ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจอกัน เย็นหน่อยนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะเพิ่งกลับมาจากไปหาหมอนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการกรีดกาบนะ กาบมะพร้าวบอนไซนะ เนี่ยเพื่อนๆพอมองเห็นบ้างไหมฮะเนี่ย ครับ วิธีกรีดมะพร้าวนะฮะกรีดกาบมะพร้าวก็ ไอใบที่อยู่ข้างนอกสุดนี่เราก็กดนี้ก็ได้นะ กดลงมาหน่อยนะเราจะได้มองเห็น อย่างตรงนี้ นะ นี่เราก็กรีดเลยนะ เพื่อนมองเห็นไหมนี่ กรีดออกเลยนะฮะ เนี่ยตัวนี้นะกรีดออกเลย ด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะเนี่ย ด้านนี้เราก็กรีดเหมือนกัน นี่นะ กรีดเลยนะฮะ ถ้าเราไม่กรีดเนี่ยต้นมะพร้าวมันจะโตนะฮะมันจะสูง สูงแล้วก็โตขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ เราจะต้องกรีดตรงนี้ออก กรีดกาบใบตรงนี้ออก เนี่ยฮะกรีดออกเลย นี่ กรีดออกเลยนะ นี่พอเรากรีดเสร็จแล้วเราก็ดัดใบมันหน่อย นี่นะ ดัดนี้ลง นะพอเรากรีดเสร็จแล้วก็ดัดลง นะเนี่ยอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็กรีดก้านต่อไป ก้านตัวนี้ นะกรีดตัวนี้ กรีดลงมาเลยนะกรีดลงมาเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จับนี้ นี่นะ กรีดออกเลยนะฮะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็กดใบมันลงหน่อยนะกดลงมาหน่อย เนี่ยจะมองเห็นอยู่นะแล้วก็กรีดเลย เนี่ยกรีดลงมาเลยเนี่ย แล้วก็เฉือนทิ้งเลยนะตัดทิ้งไปเลย เนี่ยตัดทิ้งไปเลย เสร็จแล้วก็ เราก็ดัดใบมันลงมาหน่อยนะ พอเรากรีดเสร็จแล้วก็ดัดใบมันลงหน่อย มองเห็นไหมฮะเนี่ยดัดลงมาเนี่ย เนี่ยดัดมันลงมาหน่อย เนี่ยก็เหลืออยู่ใบนี้นะ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันกรีดไปเรื่อยๆนะฮะจะปล่อยทิ้งไว้นะกรีดเรื่อยๆแล้วก็มันก็จะเป็น มะพร้าวที่ฟอร์มเตี้ยนะฮะ เสร็จแล้วใบนี้ก็จะออกมาเป็นใบจริงนะฮะ ใบจริงใบนี้แล้วก็ตัดทิ้งนะฮะแล้วก็จะมีใบจริงออกมา นี่นะฮะจะเป็นแบบนี้นะใบจริงเนี่ย นะฮะสังเกตนะ เนี่ยมันจะเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วใบจริง เนี่ยเหมือนใบนี้นะ เนี่ยเราจะได้เห็นชัดๆในเหมือนใบนี้ มาดูฝั่งนี้ เนี่ยใบจริงมันจะแตกมานี่นะ เนี่ยเรามาสังเกตนี่นะเนี่ย ใบจริงจะออกมาแล้วนะ นี่นะพอเราทำเสร็จเนี่ยตัวนี้เราจะปล่อยไว้นะปล่อยมันหักนะเนี่ย สังเกตว่า เนี่ย สังเกตไหมฮะเหมือนมันจะหักแล้ว เราต้องเอาเชือกมัดไว้ เดี๋ยวยอดมันจะหักนะ นี่นะ เราก็ใช้เชือกฟางหรือเชือกอะไรก็ได้มัดไว้ มัดก็ง่ายๆนะเรามาดูตรงนี้ เราก็มัดจากก้านนี้ ก้านมะพร้าวก้านนี้ เนี่ย แล้วก็มาวนหาก้านนี้ นะ เนี่ยเรามัดเลย ไม่มัดไม่ได้นะไม่มัดเนี่ย ยอดนี่หักแน่เลย เนี่ยเพราะว่ายอดมันอ่อนนะมันอ่อนนี่ พอเราไปกรีดกาบมันนะ เนี่ยสังเกตไหมฮะพอเรามัดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะ นี่ก็ประมาณเนี้ย เดี๋ยวคลิปต่อไปนะขั้นตอนต่อไปผมจะทำ มะพร้าวลูกนี้นะกะลามะพร้าวลูกนี้ ให้เป็นเป็ดนะฮะ ทำเป็นตัวเป็ดนะฮะ แต่เราต้องเอาเปลือกตัวนี้ออกก่อนนะฮะ ครับแล้วก็จะทำเป็นตัวเป็ด เหมือนตัวนี้นะ ตัวนี้ เห็นไหม เนี่ยตัวนี้ผมทำเป็นนกนะ เนี่ย นกกระทา นกกระทามันนอนขดอยู่เนี่ย เนี่ยนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนทุกๆท่านนะที่ กดติดตามนะและกดไลค์ให้ผมครับสวัสดีครับ